สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็น deck Centur-ion นะ ตอนนี้เริ่มก่อนครับ มือแรกดีใช้ได้นะ เพราะมีชีนิวครับ ชีนิวช่วยให้เราสำเร็จได้ง่ายขึ้น แล้วก็มีอุลาระด้วยเอาไว้กันแม็กซีนะ เพราะที่เราค่อนข้างแพ้แม็กซีครับ แต่ที่ไม่ค่อยดีครับคือกากอยมันขึ้นมือนะ กากอยขึ้นมือมันก็มีท่าสเปรย์จากมือแต่มันจะขาดทุนใช่ไหมเพราะงั้นเดี๋ยวทิ้งไปแล้วเล่นเป็นเอเมดเอาก็ได้ แล้วก็มีใบเปิดครับ ใบเปิดเป็นโอ๊ตนะ ซึ่งดีมากๆครับ เพราะว่าพวกนี้ไม่ใช่ใบเปิดนะ แล้วก็ Wake Up ครับ ขึ้นมาก็น่าจะพอทำอะไรได้บ้างนะ ก็ตรงนี้เริ่มก่อนครับ เดี๋ยวเริ่มเลย เม็ดหนึ่งครับ เป็นโอ๊ตนะ เอาพามิล่าแปะครับ แล้วก็เป็นพามิล่าเลย ดันขึ้นไป ดันเสร็จปุ๊บ search field ตัวนี้ไม่โดนขัดอะไรครับ ก็ไหลๆนะ search field เสร็จปุ๊บเราก็ไปต่อครับ ปรับ field เลย effect field ครับ ทิ้งมือหนึ่งใบนะ เพราะพวกนี้ยังพอใช้ได้ครับ กากอยก็ทิ้งไปเลยแล้วกัน เอาเป็นทูเดียครับ ทูเดียก็ดันขึ้นไป เสร็จปุ๊บก็ดันลงมาเหมือนเดิม ตรงนี้เป็น8ดาวครับ ใครก็ได้นะ จะเป็นเอเมดหรือเป็นกากอยก็ได้ครับ เพราะว่าเทคดันมันมีด้วยกันทั้งคู่นะ แต่ว่าจะขาดทุนตรงที่ว่าถ้าเกิดใช้กากอย synchro มันจะขึ้นมือได้ใช่ป่ะ เฮ้ยเราก็ไปเลยเอเมดครับสเปรย์เสร็จปุ๊บก็ synchro เอาเป็นหุ่นยนต์เหมือนเดิม เอฟเฟกครับ search เป็นฟาแรงนะเซต3เลยครับ ก็ฟาแรงใช้จริงนะครับ แล้วก็ไอ้ Wake Up ก็เผื่อได้ใช้ แล้วก็มีเป็นชีนิวครับ ชีนิวมันก็น่าจะพอช่วยได้บ้างครับ มีอุลาระด้วยนะ ขอค่อนข้าง full เลย ตรงนี้เสร็จปุ๊บเราก็ผ่านเลย เอฟเฟกครับ เอฟเฟกหุ่นยนต์ก็ชุบเป็นพามิล่าครับ เอามาแปะข้างหลัง แล้วเดี๋ยวพอเข้า turn ปุ๊บก็ดันขึ้นไป แล้วก็เล่นเป็นคอมิกเบเซอร์ เทไฟครับเม็ดหนึ่ง ตัวนี้เขาใช้เป็น search แม่มดนะ ก็น่าจะเป็นสเน็กไอนั่นแหละ ตัวนี้มีเวลาครับ เราตัดไปก่อนเลยนะ เพราะถ้าเกิดมัน search ขึ้นไม่ได้เงี้ยแล้วมันลงมาปุ๊บเนี่ยจะยุ่งยาก ในเกมเลย โห คนมันจะโดนนะ ยังไงมันก็ต้องโดน แต่ว่าช่วยไม่ได้นะ โดนก็โดน ยังไงเรายังมีฟาแรงนะ แล้วเรามีเป็นเบเซอร์ด้วย ตัวนี้เขา chain ครับ เราก็ chain ขึ้นไปเลยเป็นพามิล่าครับ ดันขึ้นไปรีโซครับ แล้วก็ใน chain นะ โดนชี้นิ้วครับ ต่อไปก็เป็น search แม่มดพอเสร็จปุ๊บ เอฟเฟกครับ พามิล่าจะขึ้นนะ ตั้ง chain ใหม่ครับ จะ search ตัวนี้เขาใช้เป็นอิมเปอร์นะ อิมเปอร์นี่ไม่แน่ใจเลย เพราะว่าอาจจะไม่ค่อยได้เจอคนเล่นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เพราะว่าจริงๆอิมเปอร์ไม่ควรขัดตรงนี้ครับ ตรงไหนก็ได้นะ หลังจากนี้ที่ไม่ใช่ตรงนี้เลย เพราะว่าตรงนี้ครับ ต่อให้พามิล่าไม่ได้ search ใครสักคนขึ้นมาครับ มันก็เล่นไม่ได้ใช่เพราะมัน search ขึ้นมือครับ สมมติว่าเขาไปรอใน gate ทีหลังเนี้ย เนี่ยทูเดียครับ โดดขึ้นมา Resolve เลย อันนี้ครับทูเรียจะปรับ8ดาวใช่ไหมเขามาก็รอ negate ตรงนี้ก็ยังได้นะ พอเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเรา synchro ต่อเลย พอถ้าเกิดเขา negate ตรงเมื่อตะเกียครับ ทูเดียมันจะเหลือ4ดาวใช่ไหมแล้วมันจะไปต่อไม่ได้ครับมันก็จะค้างอยู่งั้นนะแล้วก็มีตรงนี้ครับที่ยังไม่ต้องขัดนะ พอเทคแรกไป text search ใช่ไหม แล้วก็เนี่ยครับไปรอขัดตรงนี้ดีกว่าถ้าเกิดกดเทคจะเปลี่ยนร่างครับไอ Imperm ของมันตะเกียครับถ้าเกิดโยตรงเนี้ยเราก็จะหยุดเหมือนกันนะเพราะว่าพลังมันสูงใช่ไหมเขาลงใครมาตีมันก็ ไปง่ายๆอยู่แล้วอะ แต่ด้วยความที่เขาปา Imperm แบบผิดที่ผิดทางนะก็น่าจะโดนเต็มข้อ resolve ครับ ออกเป็น Cosmic Bracer อาทีก็สบายแล้วเพราะต่อให้เขาลงเป็นแม่มดมาอย่างเงี้ยเราก็ใช้ Bracer ครับ negate สบายๆเลเชต่อครับเป็นไอ Crimson Dragon นะ search เป็น Synchro Rumble ครับตาหน้าไว้ชุบไอ พามิล่าหรืออะไรขึ้นมาก็ได้ ตัวนี้ไปต่อครับเป็นคาชาเบิร์ดนะคาชาเบิร์ดก็ไม่ต้องสนใจครับเพราะว่ายังไง Cosmic Bracer มันเก่งกว่าพวกคาชาอยู่ละ ทิ้งเป็นสแกโคคาชาครับก็เป็นคาชาผสมกับพวกสเนกอายนะลงเป็นแม่มดครับ ตรงนี้เดี๋ยวเขาจะใช้เป็นคาชาเบิร์ดใช่ไหมชุบสแกโคได้ ก็เดี๋ยวค่อยว่าอีกทีแล้วกัน ตัวนี้ไม่ต้องรอเขาใช้เฟกนะครับพอลงปุ๊บเราใช้เบเซอร์เลยครับ รีมูฟมันออก negate summon แล้วก็ทำลายทิ้งไปเลย ตรงนี้ก็คาชาเบิร์ดครับชุบเป็นสแกโคใช่ไหม ชุบมาก็ไม่มีความหมายครับเพราะพลังมันแค่2,600ครับไอตัวพวกนี้เราใหญ่กว่าอยู่แล้วนะเพราะมอนเราใหญ่มากๆเสร็จปุ๊บเข้าไปต่อไม่ได้ครับผ่านเลย เอฟเฟกครับเอฟเฟกก็เอาพวกแก๊งมันมาแปะนะ เอาเป็นทูเดียครับเพราะว่าส่วนพามิล่าเนี่ยเดี๋ยวเราใช้ Synchro Rumble ครับชุบมาก่อนก็ได้ เอฟเฟกก็เบเซอร์กลับมา จัวครับโหจัวเก่งนะบอนไฟครับทีนี้เราไปเต็มที่ได้เลย ใช้เป็น Synchro Rumble ครับ ชุบขึ้นมา แล้วก็เอฟเฟกพามิล่าจะ search ตัวนี้คาชาเบิร์นะครับเมื่อกี้เราใช้เวทใช่ไหมเขาจะรีมูฟเรา3ใบครับตัวนี้เรามีเบเซอร์ครับแล้วก็ negate ไปเลย เพราะจริงๆอ่ะไอ้ตรงนี้มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราอยู่แล้วครับถ้าเกิดไม่ได้ถือบอนไฟเงี้ยก็ปล่อยเขารีมูฟไปก็ได้นะเดี๋ยวใช้3ตัวอีสู้เอาแต่ว่าด้วยความที่เราจั่วบอนไฟขึ้นมาครับเดี๋ยวเราทำเบเซอร์เบอร์2ขึ้นมาแล้วก็ตีอัดไปเลยก็ได้ รีโซครับ ก็ถือว่าดีนะได้ทำลายคาชาเบิร์ดด้วย พามิล่า search ครับจะเป็นทูเดียนะเพราะว่ามันไม่รู้จะ search ใครแล้วตรงนี้เสร็จปุ๊บเราใช้เป็น Wake Up นะครับอันนี้จริงๆเพิ่งมาเห็นนะว่าตัวเนี้ยมันเป็นตัวใหม่ที่กำลังจะเข้านะก็ spoil นิดนึง หรือจริงๆการ์ดจริงมาออกพร้อมกันกันแต่ว่าตัวนี้ยังไม่เข้าเกมเลย Wake Up ครับมีการแกล้งมันอยู่โซนข้างหลังครับสั่ง special token ได้ เอา8ดาวขึ้นมาเลย เสร็จปุ๊บก็ใช้เป็น Bonfire ครับ search เป็นน้องหมาขึ้นมา แล้วก็น้องหมาโดน search ครับ special synchro ต่อครับเป็น Crimson Dragon แล้วก็เฟกเลยชี้ไอตัวหุ่นยนต์นะ12ดาวครับ ออกเป็นเบเซอร์ เสร็จปุ๊บไปต่อครับดันทูเดียขึ้นไปนะ ปรับดาวด้วยแล้วก็ synchro ครับ ออกเป็นเลกาเทีย แล้วก็เฟกเลกาเทียครับเดี๋ยวยิงทิ้งนะเพราะปกติครับถ้าเกิดแบบไม่ได้เป็นเลกาเทียเงี้ยแต่ยังไม่ชนะนะไปชนะตาหน้าใช่ไหมเพราะว่ามันต้องตีทีนึงแล้วก็เข้าอีก 7,500 อย่างเงี้ยแต่ว่าตรงนี้เป็นเลกาเทียครับยิงทิ้งได้เลย แล้วก็ตั้งตีครับแล้วเราก็ตีอัดเข้าไปเลยสบายๆนะ อ่ะก็ประมาณนี้ครับผมก็เวลา จะปา hand trap เนี้ยมันต้องรู้นะว่า deck ฝั่งข้ามเล่นยังไงใช่ไหมอย่างเมื่อกี้ครับถ้าเกิดเขาโยน hand trap ได้แบบถูกต้องเนี้ยเขาหยุดตรงไอทูเดียฮะไม่ให้แบบเรา synchro ต่อได้เงี้ยทีนี้เราก็จะนิ่งเลยนะแล้วแบบเกมมันก็น่าจะไปแบบอีกแบบหนึ่งเลย ก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมก็เดี๋ยวไปดู lead deck ฝั่งข้ามนะครับ อันนี้ก็เป็น lead deck ของ deck เมื่อตะกี้นะครับก็เป็นคาชานะน่าเป็นคาชาเป็นส่วนใหญ่ครับแล้วก็มีแค่แม่มดครับเอามาเล่นเวทดันนะ ก็เดี๋ยวดู main deck ครับใบแรกเป็นคูริคาร่านะค่อนข้างเก่งนะเพราะ deck ของเรามันแบบ special ใช่ไหมพอ special เสร็จปุ๊บพามิล่า search แล้วก็ทูเดียปรับดาวเงี้ยแล้วโดนคูริคาระใน turn ฝั่งข้ามก็น่าจะแทบเจ๊งเลยแต่ว่าเราอาจจะชิง synchro ไปก่อนก็ได้มั้ง แล้วก็เป็นแม็กซี่ครับอุระละ ไลท์ฮาร์ด เฟเลียยูนิคอนออกสแกโคเทเลเมนต์ แล้วก็เป็นแม่มดครับมัน7ดาวด้วยกันละมั้งก็เลยเล่นได้นะ นิบิลูครับฮาปี้ชูชีวิต search นักรบไหล้วงอันนี้ก็เวทเรียกเพื่อนเวทดันฟิลคาชา คาชาเบิร์ด3ใบนะ ชี้นิ้ว2ครับชี้ดาบ1โอเวอร์แลปนี่ไม่ค่อยเห็นคนเล่นนะใบนี้ แล้วก็เวท search แม่มดโหมีนี่ด้วยยูริแมทครับสุดแข็งแกร่ง แล้วก็อิมเปอร์2ใบบิ๊กแบงครับแล้วก็กับดักของคาชานะเอ็กต้าก็มีบาลอนครับพอมาเล่น3-7ได้ใช่ไหม กับไอเนี่ยอุระละที่เหลือก็เป็นพวก rank 7ครับนู่นนี่นั่นนะ ก็น่าจะเป็นตามเซตปกติแหละมีหุ่นนี้ด้วยไอ้นี่เหมือนจะ combo กับไอ้สักอย่างจำไม่ได้แล้วกันดาวเทียมมั้งหรือกับตัวใหญ่เอานี่เป็นเครื่องจักรนะเล่นกับตัวใหญ่นี่แหละ มีซุดด้วยแล้วก็ลิตเติ้ลไนท์ครับ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับคาชานะมันก็ยังเก่งอยู่นะเพราะว่ามันไม่ได้โดนแบนอะไรขึ้นมาเลยครับแค่เซตเดิมๆก็เก่งอยู่นะถ้าเกิดเขาแบบได้เริ่มก่อนได้ตั้งบอร์ดอะไรเงี้ยก็อาจจะลำบากได้นิดนึง ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปดูไตสองต่อครับ อันนี้ก็เป็นตาที่2นะครับ ตานี้ก็เริ่มหลังนะ มือแรกมีแค่ hand trap ใบเดียวครับเป็นอุลาระนะ ส่วนใบเริ่มนี่ค่อนข้างดีครับ มี2ใบนะ แล้วก็มีไอตัวทิ้ง search ลงด้วยครับ เอาไว้เช็คอุลาระได้ด้วย ตรงนี้ฝากครับเริ่มก่อนครับ เดี๋ยวเริ่มเลย เป็นหนึ่งครับ เอาเป็น Yubel นะ ใบนี้เป็นใบที่ตอนที่เล่นไม่ได้ใส่นะ เพราะว่ามันเป็นพวกเก็บเมเคาน์เตอร์ใช่ไหมส่วนตัวว่ามันช้าไปหน่อยนะใบบอกว่าทุกครั้งที่ monster special ลงมาครับ ที่เป็นมอน Yubel หรือว่ามอนที่มี Yubel อยู่ในเทคอะเอาเมเคาน์เตอร์วางบนการ์ดใบนี้ได้ครับ แล้วก็สามารถถอดเมเคาน์เตอร์จากการ์ดใบนี้ Active Effect ตามจำนวนเม็ดที่ถอดนะ ถ้าเกิดถอด1ก็ special Yubel จากหลุม ถอด2เอา monster 1ใบใน move zone ครับ เอาขึ้นมือ ถอด3ใบก็รีมูฟการ์ด1ใบบนสนาม อันนี้ค่อนข้างเก่งนะ ถอด4ครับทำลายการ์ด1ใบบนสนาม เอานี่มารีมูฟจาก deck เนาะรีมูฟจาก deck จ้ะแล้วก็ทำลายบนบอร์ด แล้วก็ถอด5เมตรครับจะ search Super Fusion นะ อันนี้ไม่น่าจะช้าไปหน่อยนะ ก็ถอดได้แค่ turn ละครั้ง โดยเขาเปิดเป็น Beckoning ครับ ไอ้นี่ก็จะ search เพื่อนนะ ก็ปล่อยเขา search ไปนะครับ เพราะว่าอุลาระของเราอ่ะเดี๋ยวเราเก็บไว้โยนตอนที่ดอกบัวลงก็ได้ พอดอกบัวทีบิวออกเนี่ยก็โยนตรงนั้นน่าจะหยุดง่ายกว่าเขา search เป็น Opening ครับ Spirit Gate แล้วก็ใช้เลย search ต่อครับ search เป็น Beckoning นะ แล้วก็ใช้เป็น Nightmare Pain ครับ อันนี้ก็ค่อนข้างดีนะมือแรกนี่มาอย่างครบเลย Nightmare Pain ก็สั่งทำลายมอนครับทำลาย Beckoning นะ search เป็น Yubel ขึ้นมือ Spirit แล้วก็เอฟเฟกของ Spirit Gate ครับ ทิ้งมือ1ใบชุบมอน00ได้ ทิ้งเป็น Beckoning นะ ชุบเป็น Beckoning แล้วก็นี่ไอ Golem ตัวนี้ เป็นตัวที่ไม่ได้เล่นนะตอนที่จัด deck ครับ เพราะว่ามันดูแบบแปลกๆมันเอฟเฟกต์มันนะ เอฟเฟกต์บอกว่าสามารถ special ตัวนี้ครับได้ turn ละครั้งนะ เอฟเฟกต์แรกบอกว่าสามารถโชว์ monster Yubel 1ใบจากมือ สั่ง special การ์ดใบนี้ลงบอร์ดฝั่งข้ามครับ และ special Yubel ตัวที่โชว์เมื่อกี้ลงบอร์ดตัวเอง เทคมาบอกว่า turn ละครั้งในช่วง damage cal ครับ ถ้าเกิดไอ Golem เนี่ยสู้กับ monster Yubel ครับ เจ้าของการ์ดก็คือเราใช่ไหมจะได้เพิ่ม life 3,000ครับ ก็กันแบบว่าโดนโขกเข้ามาซื่อบื้อซื่อบื้อนั่นแหละ แล้วก็เทคสุดท้ายครับมันบอกว่า ถ้าเกิดฝั่งข้ามครับ special monster Yubel ในขณะที่การ์ดใบนี้ครับอยู่ในหลุมนะ สามารถสั่ง special การ์ดใบนี้ขึ้นบอร์ดฝั่งข้ามได้ ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันเล่นประมาณไหนนะ ไม่แน่ใจมันก็เลยไม่ได้ใส่ ก็เดี๋ยวเราดูแล้วกันว่าเขาจะเล่นยังไงนะ โชว์เป็นสปิริตครับ special ลงฝั่งเรา แล้วก็ Yubel ครับ special ตัวนี้มีมอน special ครับ ไอตัวนี้มันติดเทค Yubel ใช่ไหมก็เลยได้2เมตรครับ สปีดลงปุ๊บก็ search เป็น Nightmare Pain แล้วก็เซตแล้วก็ผ่านเข้าเธอครับโจเลย ไอเนี่ยอาจจะดีนิดนะ เพราะตัวนี้มัน8ดาวใช่ป่ะ ไม่น่าเชื่อนะ ตัวนี้เรามี tuner 4ดาวครับ เราลงปุ๊บเราก็ synchro 12 ดาวได้แบบง่ายๆเลย ก็ถือว่าเขาให้มอนฟรีเรามาตัวนะ ไม่หนึ่งครับ ตรงนี้เขามี Nightmare Pain ครับ มันจะบังคับเราตีใช่ไหม แล้วด้วยความที่เรามีพวกฮอลัสครับ เดี๋ยวเราใช้ฮอลัสตีแล้วก็ส่ง น่าจะพอเคลียร์ได้อยู่ ตรงนี้เช็คอุลาระก่อนครับ ก็ใช้เป็นไอตัวฮอลัสนะ ทิ้งกับโลงเลยครับ search โล่ง แล้วก็ตัวหนึ่ง อาทิทางสะดวกครับ เราก็ไปของเราเรื่อยๆนะ ใช้เป็นโอ๊ตครับ เพราะว่าจะได้ไม่เสีย normal พามิล่าครับ ดันขึ้นไป เอฟเฟกเลย search เป็น field ขึ้นมา ปาก field ครับ เอฟเฟก field ก็ทิ้งมือหนึ่งใบนะ ลงเรามีเยอะมากครับ ทิ้งไปเลย เอาไปทูเดียแปะ ทูเดียก็เหมือนเดิมครับ ดันขึ้นแล้วก็ดันลง ดันลง ตอนนี้เป็นกากอยครับ กากอยดันขึ้น เสร็จปุ๊บ synchro คู่กับไอ้กินเดอร์โกเลมนี่ทิ้งไปเลยนะ เอาไปทุยน ตั้งตีครับ เดี๋ยวตอนนี้เราจะบุกแล้ว เอฟเฟก search เลย search เป็นฟาแรงนะ ฟาแรงก็ช่วยได้ครับเวลาเจอ Yubel นะ เวลาเขาแบบตั้ง Yubel จะตีเข้ามาเงี้ย เราก็ใช้ฟาแรงรีมูฟ Yubel ทิ้งไปเลย เราก็จะโดนแบบ damage เบาลงประมาณหนึ่ง เลยไปต่อครับ ลงพามิล่าครับ แล้วก็ synchro เลยนะ ออกเป็นเลกาเทียครับ ไอ้พวกนี้มอนมัน0-0ใช่ไหม เราก็ใช้เลกาเทียครับ ยิงทิ้งเลย พลังเท่ากันครับ เราเลือกได้นะ เราก็เอา Yubel ออกนี่แหละ เฮ้ย เดี๋ยว chain ก่อน chain 1เป็นเลกาเทียนะ chain 2กากอยจะขึ้นมือ resolve ครับ กากอยขึ้นมือ แล้วก็เลกาเทียครับ ยิงทิ้งเลย โอ้จั่วเป็นลัมเบิลนะ ทีนี้ไอ้ Crimson Dragon ลงปุ๊บก็ไม่ได้ search ละ ตัวนี้เอฟเฟกของ Yubel ครับ ถ้ามาถูกทำลายจะสามารถสั่ง special Yubel จากใน move zone หรือจากมือ deck หลุมได้ ตัวนี้เรามีอุลาราครับ แล้วก็โยนเลย ไม่ให้ special เดี๋ยวยุ่งยาก อ๋อมีนี่นะ เป็น Favorite ครับ ถ้างั้นชัวร์ละใบบนมือก็คือ Nightmare Pain อีกใบที่เสริมเมื่อกี้ Eternal Favorite ครับ สั่งชุบ resolve เลย แล้วกูเวลาก็ไม่ได้ special นะ แล้วก็เฟก Yubel ครับเหมือนเดิมนะ ถ้าเกิดลงก็จะได้ search ใช่ไหม โอ้ Nightmare Pain 3ใบเลยเหรอ ไม่น่าเชื่อ ตอนนี้เราก็ไปต่อครับ ปักลงเลย เอฟเฟกลงครับ ทิ้งมือ1ใบ ทิ้งเป็นไอกากอยเนี่ยเพราะไม่ได้ใช้ละ โมลิงครับ ชุบมา2ตัวเลย ทีนี้ไอ้ Nightmare Pain ครับบังคับตีนะ แล้วก็เอาฮอลัสครับนำเข้าไปเลย แล้วก็ใช้เอฟเฟกลง ส่ง Yubel ทิ้งไปเลย ไอ้แล้วก็ตีครับ ทางสะดวกเราก็ลุยไปเรื่อยๆ ทีนี้เสร็จปุ๊บ main 2ครับ เราก็สั่ง Exit เลย ออกเป็นโฟตอลอดครับ เพราะว่า deck เขาอะยังไงมันก็ต้องเริ่มด้วยเอฟเฟกต์มอนใช่ไหม ถ้าเกิดเป็นพวกแฟนทอมขึ้นมาจะ negate เงี้ยเราก็มีไอ้โฟตอนหลอดช่วยได้ต่อหรือว่าถ้าเกิดเป็นดอกบัวเงี้ย ดอกบัวจะใช้เฟกเราก็ใช้โฟตอนหลอด negate ได้นะ น่าจะพอได้อยู่ครับ แล้วเดี๋ยวตาหน้าเราค่อยใช้เป็น Cosmic Blazer มาช่วยกันแหละ เพราะว่าเรามี2คนครับ เดี๋ยวยังไงเราได้เอาเพื่อนมัน2ตัวมาแปะข้างหลังอยู่แล้ว เซฟเป็นฟาแรงนะก็ประกันชีวิตเผื่อไว้ก่อน เอฟเฟกต์ครับมาแปะ2ตัว ทีนี้พออีกฝ่ายกระดุกกระดิกครับแล้วก็ดันขึ้นไปนะแล้วก็ขึ้นเป็นคิมสันแล้วก็เบเซอร์ตามสูตร ตัวนี้มีแม็กซี่ครับตาสุดท้ายนะแล้วก็ปาอัดไปก่อนเลยตีไม่ติดช่างมัน ตัวนี้มี chain นะ chain เป็น Eternal Favorite ครับก็จะสั่งชุบ Yubel ได้ตัวหนึ่ง ดีโซครับ ชุบเลย แล้วก็เพก Yubel ครับจาเสิร์ต แล้วก็ในเกตทิ้งไปเผื่อไว้ก่อน พอเอฟเฟกมันไม่ once per turn ครับเราก็ถอดได้เรื่อยๆนะ2ที เพราะที่น่ากลัวคือนี่นะไอ้นี่มัน4เม็ดแล้วครับ4เม็ดมันจะสั่งทำลายการ์ด1ใบบนสนามได้ แต่ว่าเรามีเป็นพามิล่าใช่ปะพวกมอน Centur-ion ครับจะไม่ถูกทำลายแน่ๆอยู่แล้วแล้วก็ด้วยความที่เรามีหุ่นยนต์สีฟ้าเนี่ยครับการ์ดหงายในโซนข้างหลังครับก็จะไม่ถูกทำลายนะบอร์ดน่าจะโอเคอยู่ เม็ดหนึ่งครับ ใช้เป็นสปีเกตครับทิ้งมือ แล้วก็ชุบ โอ้ทิ้งเป็น Favorite เหรอไอ้วันนี้จัดได้ยังไงนะน่าสนใจ ตัวนี้พอเขาเล่นการ์ดครับเรามีพามิล่านะดันขึ้นไปเลย แล้วก็กากอยครับดันตามไปเลย พามิล่าขึ้นครับ เอฟเฟกเลยจะ search แล้วก็ synchro ต่อเลย รีโซครับ เป็น Crimson Dragon ตัวนี้พามิล่า search ครับแล้วก็ search ฟิโอเผื่อไว้นะเพราะว่าตรงนี้บอร์ดไม่น่าจะเสียแหละแต่ว่าเผื่อไว้ก่อนก็ดี เอฟเฟกต์กากอยครับ synchro ก็เอาขึ้นมือ แล้วก็ chain ต่อครับ Crimson Dragon ตัวนี้เรา search ไม่ได้นะครับเราก็สั่งแปลงร่างเลย รีโซครับ เป็น Cosmic Blazer กากอยก็ขึ้นมือด้วย แล้วก็เอฟเฟกของ Nightmare Pain ครับก็สั่งระเบิดมอนนะแล้วก็จะได้ search เป็น Yubel ขึ้นมือ ตัวนี้เขา search อะไรก็ช่างเขาครับเพราะว่าเดี๋ยวพอ Yubel ตีเนี่ยถ้าเกิดเราเสียเบเซอร์ไปครับตอนนี้เราจะเจ็บ damage แล้วแต่ว่าเราก็เลยเลี้ยงเบเซอร์ไว้ดีกว่า battle ครับเขาตีมานะถ้าเกิดปกติครับตีปุ๊บเนี่ยเราจะเจ็บ 4,000 จากผลของ Nightmare Pain ใช่ไหมแต่ว่า Cosmic Blazer ครับ สั่งรีมูฟมาทิ้งเลื่อย3อย่างใช่ไหม negate effect แล้วก็ negate summon อันสุดท้ายคือ negate battle ครับตีเสร็จปุ๊บรีมูฟทิ้งแล้วก็จบ battle phase เลยเราก็จะไม่เจ็บสัก damage นะ เอฟเฟกกลับมาครับ แล้วก็เอฟเฟกต์เหมือนเดิมครับเลกาเทีย เอาหนึ่งตัวแปะ เฮ้ยเราไม่เหลือใครนะครับจะเอาไอ้ พามิล่ามาแปะ2ตัวก็ใช่เรื่องนะเพราะงั้นตรงนี้เราเอาแค่ตัวเดียวก็พอละ เข้าเส้นจั่วครับโอ้จั่วแม็กซี่รัวๆตรงนี้เราก็จบเกมไปดีกว่าเราใช้เป็นพามิล่าครับดันขึ้นไป แล้วก็ทูเดียครับดันขึ้นไปอีก synchro ออกเป็น Crimson Dragon ครับรอบที่2แล้วก็ทีบิวทิ้งครับแปลงร่าง ออกเป็นเบเซอร์เบอร์2 แล้วก็ตรงนี้ใช้โลครับ ชุบเป็น ฮอลัสครับ ใครก็ได้นะ เพราะเดี๋ยวเราจะตีเคลียร์ Yubel ใช่แล้วก็ใช้โลงส่งเอา battle เลย เอาตัวเขามีตัวที่2นะ จะสเปรย์ได้ครับ แต่เรามีเบเซอร์2ตัวครับ ยังไงก็ไม่ผ่านอยู่แล้ว ต่อให้ลงมาได้จริงๆครับ เราก็ใช้ฟาแรงครับรีมูฟทิ้งแล้วเราก็ตีต่อได้ยาวๆนะ ตอนนี้เราเก็บเบเซอร์ไว้ครับ เราใช้เป็น โฟตลอดครับใน gauge ดีกว่า resolve เลย เอฟเฟกต์ฮอลครับส่งเลย ไอ้เราก็ตีครับ มีนี่นะ Eternal Favorite ครับ ก็จะสั่งชุบ Yubel 1ตัว เรามีเบเซอร์ครับ ใช้เบเซอร์ใน gauge เพราะไงไรเขาเหลือ1,500ครับ ยังไงก็ไม่รอดนะ ใน gauge ครับ แล้วก็ตีเลย อ่ะก็ประมาณนี้นะ ก็เวลาถ้าเกิดมันได้บอร์ดใหญ่แบบ full board อ่ะ มันก็ค่อนข้างเก่งใช้ได้นะ เพราะยังไงเบเซอร์ยืน2ตัวมันก็น่าจะเอาเรื่องพอประมาณแหละ ก็ประมาณนี้แล้วกันครับผม เดี๋ยวไปดูดีฝั่งข้ามนะ ไอ้บอร์ดนี้เหมือนจะใส่ของมาเยอะน่าดูเลย อันนี้ก็เป็น deck ฝั่งข้ามเมื่อกี้นะครับ โห สุดยอดเลยนะ ไม่จะพูดยังไงดีเลย ไม่ได้ใส่แบบของประหลาดๆเข้ามานะใส่ Yubel ตัวแรกนี่3ตัวนะ น่าจะ dead card น่าดู แล้วก็เป็น Nightmare Pain ครับ แล้วก็เป็น Eternal Favorite ครับ อ๋อ คิดว่าน่าจะใส่มาเล่นนี่นะ สั่งฟิวชั่นรัวๆ ยับยับ แต่ก็โชคดีที่ไม่โดนนะ ตัวนี้ใบแรกครับ เป็นดอกบัว3เลย แม็กซี่3ครับ บีคอนนิ่ง3อุลละ2แล้วก็ไอโกเลมเมื่อตะกี้ครับ3เลย มาสั่งสเปรย์ใครสเปรย์ Yubel ล่างต้นก็ได้ใช่ไหมแล้วก็สั่งฟิวชั่นนะ อาจจะเก่งก็ได้ แล้วก็ Yubel ล่างต้นครับ สปีด Yubel ล่าง2 2ตัวนะ แล้วก็ล่าง3ตัวหนึ่ง มีแต่ใบแบบ big ๆเต็มมือเลยนะ ทันเดอร์โบครับฮาร์ปี้แล้วก็ฟิลใส่2นะ Opening Speed Gate ครับ3ใบ Nightmare Pain ไอเวทเก็บเม็ดครับ2ใบ Super Fusion แล้วก็เป็น Eternal Favorite ครับ2ใบ ใส่ของอย่างเยอะเลยนะ เอ็กต้าครับก็เป็นมัดดากอนครับ เอาไว้ใช้กับ Super Fusion นะ Phantom 2ใบครับ ไอ Love Defender 3ตัวเลย แล้วก็เป็น LL ครับ ใช้มอนเลเวล1เขาไม่น่าจะมีมอนเลเวล1อะน่าจะใส่มาเอามินี่เหรอ ไม่แน่ใจนะว่าจะเล่นประมาณไหน แล้วก็เป็นไซเฟอร์ครับ ชุด2ตัวไทฟอน แล้วก็เป็นพวกตัวลิงก์ตามปกติโอมินิด้วย แปลกดีเหมือนกัน ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ deck Yubel นะ ก็ตั้งใจเล่นดีนะ ก็คือแบบจงใจแบบชัดเจนน่าดูเลย ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ